ทีนี้ธาตุบ้างนะครับ ธาตุบ้างนะนะ
ย่อมไปแหละยา
เขานั้นย่อมขอ
บอกอะไรธาตุบอกการบทวจนะบุรุษนะครับนะเมื่อกี้เราท่องว่าอะไรครับวิภัตติ แล้วก็อะไรครับการแล้วก็บทแล้วก็วจนะแล้วก็ บุรุษนะครับแล้วก็ธาตุแล้วก็อะไรครับ
ใจ
วาจกแล้วก็ปัจจัยอ่าทีนี้อันนี้คือองค์ประกอบของอาขยาเนาะทีนี้ธาตุนะครับนี่ถามตัวนี้ครับตอบอะไรนะครับ ตอบสี่อันก่อนหน้ามันนะครับนะนี่ เอาวิภัตติทิ้งอันนี้ทิ้ง ถ้าถามวิภัตติตอบสี่อันข้างหลังมันคือการบทวจนะบุรุษเนาะถ้าถามว่าธาตุปุ๊บตอบกี่อันครับสี่อันก่อนหน้ามันการบทวจนะบุรุษนะอย่างเงี้ย อ่านะครับ
การลดจนะบุรุษ
อ่า โอ้ผมผมผิดแล้วครับนะ ผิดแล้วมองผิดแล้วนี่ วิภัตติครับวิภัตติเหมือนเดิมนั่นแหละบอกอันสี่อันหลังมันนะครับก็คืออะไรครับบอกการบทวจนะบุรุษวิภัตติบอกด้วยองค์ประกอบสี่อย่างนะครับสี่อย่าง ผิดนะครับนะสี่อย่าง
ไม่ใช่ห้า
ครับไม่ใช่ธาตุครับไม่ใช่ธาตุโทษทีธาตุมันไม่บอกอะไรนี่นะนะครับ ธาตุไม่บอกอะไรมันเป็นเอกมันมันมันอยู่อย่างนั้นบอกกิริยาแต่ว่าไม่เข้าอะไรกับมันนะครับนะ อ่า เอาใหม่นะโทษทีนะครับแต่บอกว่าสำหรับประกอบกับธาตุนะคือนะครับกิริยาที่เป็นมูลรากนะครับถ้าถามว่าธาตุคืออะไรต้องตอบกิริยาที่เป็นมูลรากนะครับ ท่านรวบรวมไว้อยู่แปดหมวดนะเราก็ต้องบอกว่า ภูรุทิสุกีคหะตะจุอีกเที่ยวครับภูรุทิสุกีคหะตะจุภูรุทิสุกีคหะตะจุหมวดภูธาตุลงอะไรครับ
อา
อะกับเอ รุทธาตุก็ลงอะกับเอพร้อมครั้งทั้งนิคหิตอาคมต้นธาตุเนาะทิวธาตุลง ยะนะครับนาสุก็ นุนากีก็ นาคหะก็ นหาตนะก็โอ โอเฉยๆนะครับจุระก็ เมนยะนะครับนะอันนี้ผมก็มาว่าซ้ำเดิมนะครับเห็นไหมหมวดภูธาตุลงอะกับเอ ตัวนี้จะไม่ว่าแล้วนะครับให้เราไปดูเองก็แล้วกันนะ วิธีประกอบก็คือเอาภูธาตุนะครับนะในความมีความเป็น มาบวกกับปัจจัยแล้วก็มาบวกกับติวิภัตตินะครับนะถ้าธาตุนั้นมีการเปลี่ยนแปลงก็เปลี่ยนแปลงไปตามสมควรนะครับสำเร็จเป็นภวตินะครับอย่างนี้นะในชั้นนี้ยังไม่ถามครับแถวเนี้ย ยังไม่ถามว่ามันประกอบยังไงเงี้ยยังไม่ถาม ยังไม่เคยเห็นนะแต่ถ้ามันออกมาเราก็ทำได้นะครับเนาะอ่าภวติมาจากอะไรภูธาตุอาปัจจัยติวิภัตตินะครับนะ ภูธาตุในความมีความเป็นนะครับอ่า หูคูอะไรไปเรื่อยๆนะครับอ้าวต่อไปหมวดที่สองรุทธาตุนะครับหมวดนี้มีจุดเด่นก็คือเขาลงอะไรครับ
อ่าลงนี้ก็
นิคหิตอาคมที่ต้นธาตุนะครับลงอาและเอเหมือนเดิมและนิคหิตอาคมต้นธาตุนะครับ อ่า อย่างที่ได้ยกตัวอย่างให้ไปแล้วนะครับนะลงอะก็ได้ลงเอก็ได้นะครับถ้าลงอะเป็นรุนทติถ้าลงลงเอเป็นรุนเทตินะครับก็ เนื่องจากว่านิคหิตมันอยู่หน้าพยัญชนะวรรคก็คือทอทงก็เลยแปลงนะครับที่เป็นที่สุดวัดของทอทงก็คือเป็นณงอหนูตัวนี้นะครับ หมวดต่อไปเลยนะครับนะยะ ทิวธาตุนะครับนะหมวดนี้ก็มีความพิเศษก็คือว่าเวลาลงมาแล้วมันมักจะมีการนะ เขาเรียกว่าทำ นะทำ ทำเป็นอัพภาสนะครับนะก็คือว่าแปลงร่างนะครับนะ แปลง <coughs> แปลง ตัวนี้นะครับเป็นวอแหวนสองเป็นตัวหน้าครับแปลงยะเป็นวะและแปลงวะวะเป็น พระพะอย่างนี้ครับนะ อันนี้จะพูดคร่าวๆนะครับนะเพราะว่าจะเน้นที่เราจะสอบนะพวกนี้นักศึกษาก็คงท่องมาแล้วแล้วก็ไปดูต่อเองนะครับ สุธาตุลงนุกับนานะครับ ถ้าสุนาติมาจากอะไรเราก็แยกให้ดูเลยว่าสุบวกนาบวกตินะครับ ต้องต้องเขียนอย่างนี้ด้วยครับสุธาตุเป็นไปในความฟังบวกนา ปัจจัยบวกติวิภัตติอย่างนี้นะอันนี้ประโยคสามครับนะแปลว่าเท่ากับสุนาติแปลว่าย่อมฟังก็ถามง่ายๆอย่างนี้แหละนะครับ ต่อไปนะครับหมวดกีธาตุนะครับ นะถ้าหากว่าบาลีใหญ่เป็นกิกิหรือเปล่าเนาะกิยาที่คณะเนาะ นะแต่ของท่านเอากีนะลงนาครับนะ ตัวอย่างก็ กีธาตุเป็นไปในความซื้อบวกกับนาปัจจัยติวิภัตติสำเร็จก็เลยกลายเป็น กีนาติย่อมซื้อถ้ามีวิอยู่หน้าแปลว่าย่อม ย่อมขายครับนะย่อมขายอ่า อ่าข้าหะธาตุนะครับลงหน้าหาปัจจัยเพียงตัวเดียวสำเร็จรูปนะครับนะข้าหะบวกหน้าหาบวกติ ข้าหะธาตุเป็นไปในความถือเอาบวกหน้าหาปัจจัยติวิภัตติสำเร็จรูปเป็นคันหาติลบหะทิ้งไปนะครับย่อมถือเอาตนะธาตุนะครับนะลงโอปัจจัยนะครับนะ ก็ตนะธาตุเป็นไปในความแผ่ไปตนะบวกโอบวกติเป็นตโนติย่อมแผ่ไปนะครับนะคำว่าย่อมออกมาจากอะไรครับ
ตี
ตินี่แหละนะครับนะแผ่ไปออกมาจากตนะธาตุนะครับนะย่อมแผ่ไปเป็นอย่างนี้นะครับ ต่อไปหมวดที่แปดสุดท้ายแล้วนะครับจุระธาตุนะครับนะจุระธาตุเป็นไปในความละนะครับ ลงเนก็ได้นัยยะปัจจัยก็ได้นะครับนะเป็นจุ โจเรติพืชอุข้างหน้าเป็นโอซะนะครับ นะโจเรติกับโจระยะติย่อม ลักนะครับนะ ที่ผมจะให้ทุกท่านจดจำแล้วก็จำจำตั้งแต่วันนี้เลยนะครับนะเพราะว่ามันจะมีดาวเด่นสองตัวนะ นะครับ นี่ครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยสุดยอดเลยตัวนี้นะครับนะมุจะธาตุครับ มุจะธาตุนะ ถ้ามุจะธาตุอยู่ในหมวดนี้นะครับก็คือหมวดรุทธาตุนะ ถ้ามุจะในรุทธธาตุมันลงอะแล้วนะครับ มันจะกลายเป็นรูปเป็นมุญจติ เป็นนะ อย่างนี้เขาเรียกว่าเป็นเนกตุวาจกนะครับนะมันเรียกหากรรมครับ ถามหาถามหาว่าปล่อย ปล่อยซึ่งนะครับนะปล่อยซึ่งจุดจุดจุดนะ อ่าเพราะว่าถ้ามุจะธาตุอยู่ในหมวดรุทธาตุรุมุจะธาตุนั้นนะครับเป็นธาตุกลายเป็นธาตุมองหากรรม ก็เลยเป็นซึ่งไปครับ แต่ช้าก่อนนะครับถ้ามาอยู่ในหมวดทิวธาตุก็ได้เหมือนกันทิวธาตุลงปัจจัยอะไรครับ
ยะ
ยาปัจจัยนะปรากฏว่ามุจะธาตุเป็นอกรรมธาตุครับไม่ต้องมองหาว่าซึ่งอะไรครับมันก็เลยต้องเปลี่ยนคำแปลใหม่ครับเปลี่ยนคำแปลว่า
ย่อมหลุด
พ้นนะครับนะหรือหลุดหรือพ้นนะครับนะ
ลอย
มุจะธาตุเป็นไปในความหลุดพ้นนะครับมุจะธาตุยะปัจจัยติวิภัตนะครับนะ ก็เป็นความนิยมของทิวธาตุว่านะครับมันจะต้องแปลงร่างเป็นตัวหน้าของมันนะครับ เขาเรียกว่าอะไรนะศัพท์เฉพาะนะครับนะบุพรูปนะ แปลงยะเนี่ยเป็นบุพรูปก็รูปก่อนหน้ายะตัวนี้นะครับจึ๊บหายไปกลายเป็นบุพรูปอะไรวางไว้หน้ายะก็กลายเป็นตัวนั้นไปเลยนะครับเหมือนสองกระจกนะครับทำเป็นบุพรูปก็คือเป็นยะบุพรูปก็เป็นมุจจะนะครับแปลว่าย่อมหลุดไปเลยครับ ใจความสำคัญพูดไปพูดมาทั้งหมดให้เราแปลได้นะครับถ้ามุจจติแปลว่าย่อม ย่อมหลุดถ้ามุนจติแปลว่าย่อม ปล่อยนะครับนะ
ย่อมปล่อย
ย่อมปล่อยถามว่าอันไหนเป็นกรรมเออเป็นไหนเป็นอ่า อันไหนเป็นกัตตุครับ
มุญจติ
มุนจตินะครับนะ มุนจตินะครับนะเรียกหากรรมนะอันนี้ไม่เรียกหากรรมเป็นอกรรมธาตุนะครับเนาะ แต่ว่าจะจะเรียกหาคำว่าจากนะครับโทษทีนะครับ
มุญจะเจตนา
อ่าหลุดจากอะไรครับนะหลุดพ้นจากอะไรนะครับนะจากเครื่องพันวัฏสังสารวัฏเครื่องพันธนาการ
สังสาร
อันนี้มองหาคำว่าซึ่งนะครับนะปล่อยซึ่งอะไรนะครับหลุดพ้นจากอะไรนะครับ ถ้าปล่อยปลาก็ใช้อะไรครับมุญจตินะ
ปล่อย
พ้นพ้นจากสังสารวัฏใช้อะไรครับ มุจมุจจติอย่างนี้นะครับอันนี้เน้นนะ คือตอนนี้เขายังไม่ค่อยถามหรอกครับแต่ว่าจะไปออกประโยคสามนะตัวเนี้ยถามอยู่นั่นแหละครับนะ ปีที่แล้วก็เหมือนจะมีครับแล้วเนี่ยมุจะธาตุ อีกตัวหนึ่งที่เป็นดาวนะมหาลัยนะดาวเด่นนะครับ พิทธาตุครับ พิทธาตุนะ ถ้าหากว่าอยู่ในหมวด อ่านี่หมวดรุทธธาตุหมวดรุทธาที่คณะนะรุทธธาตุนะครับ จะแปลว่าย่อมต่อยครับนะ
ย่อม
ย่อมต่อยต่อยเนี่ยมองหาซึ่งไหมครับ
ต่อยซึ่ง
ซึ่งนะ
ต่อยซึ่ง
ต่อยซึ่งอะไร
ต่อยซึ่ง
ต่อยก็คืออย่างนี้ครับนะ ตีนั่นแหละทุบระฆังหรือว่าต่อยทุบหอยนางรมหรืออะไรทุบอะต่อยนะครับนะ
แล้วแล้วนั่นอาจารย์นะแล้วว่า
อ่า ทุบ ต่อย
ต่อยแล้ว
อ่ะ
ต่อยกันเหรออาจารย์นะ
ต่อยกันนี่
หรือว่าใช้ตัวนี้
น่าจะประหารประหารเลยนะประหารละตีเลยนะ
ประหาร ประหารตีนะ
ประหารกัน
ต่อยกัน
อ่า ต่อยนี่ก็คือเหมือนพูดเป็นต่อยหอยหรือว่าต่อยระฆังตีอะไรก็คือ มันทุบสิ่งของนะครับแปลว่าทำลายสิ่งของเนาะ มองหาซึ่งครับพินทตินะครับนะเป็นพิทธาตุในความต่อย ในความต่อยนะ แล้วก็บวกอปัจจัยในรุธาธิคณะลงนิกหิตอาคมต้นธาตุนะครับก็เลยแปลงนิกหิตเป็นที่สุดวรรคของทอทหาร ก็คือนอนหนูนะครับได้พินทติมาถ้าพินทติต้องมองหากรรมแล้วว่าต่อยซึ่งอะไรนะครับ แต่ว่ามาดูนะครับ
ต่อยซึ่งระฆัง
พิทธาตุตัวนี้นะครับถ้ามาอยู่ในเหมือนกันนะครับที่วาที่คณะนะครับหรือว่าทิวาที่โตโยลงยะปัจจัย
ต่อยแตก
มันแปลงยะเป็นบุพรูปก็ได้หรือว่าแปลงทยะเป็น ชะนะครับแล้วก็ซ้อน
ช้า ซ้อนช้า
ชะนะครับได้รูปว่าพิชตินะครับนะ
สติย่อมแตก
พิชติย่อม
อ่าอันนี้ดันเป็นอกรรมธาตุนะครับนะเอาเป็นว่าถ้าอยู่ในทิวธาตุเนี่ยเป็นอกรรมธาตุอยู่ในรุธธาตุเป็น
แตก
แตก
สกรรมธาตุทั้งสองธาตุเลยครับ
ย่อม
ปกติพิทธาตุแปลว่าเป็นไปในความแตกนะมาลงยะปัจจัยสำเร็จรูปเป็นพิชติ แปลว่าย่อมแตกนะครับนะอันนี้ก็ไม่มองว่าแตกซึ่งอะไรมันแตกเฉยๆครับนะไม่มองหากรรมนะครับแต่ว่า อาจจะแตกจากกันอย่างเงี้ยนะอ่าย่อมแตกจากกันแตกอะไรพวกนี้นะครับนะไม่มองหากรรมเหมือนกันนะครับนะแตกจากอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะก็มองหาจากเป็นต้นนะครับหรือว่า จะมองหากรณะได้ไหมนะครับแตกที่ไหน
แตกด้วยเหรอ
แตกด้วยอะไรเนี่ยฮะ
อ๋อ
แต่ว่ามันไม่มันไม่นี่นะมันมันไม่มองหาซึ่งครับให้เราจำอย่างเดียวว่า ตัวเนี้ยถ้าแปลว่านะอ่าปัจจัยไปไปไปรวนทวนเองนะตอนนี้อาจจะงงนะครับนะ แต่ว่านานไปจะไม่งงนะครับนะให้ลองดาวไว้ก็ได้นะอ่า ให้จำผมว่านั่นนะอันนี้คือดาวดาวดาวมหาลัยนะครับดาวเดือนดาวก็แล้วกันนะ
ดาวมหาลัย
เป็นเดือนเป็นดาวนี่แหละเอานะสองตัวนี่นะครับนะ
ดาว
มุจะกับพิทะอ่าไปจำดูนะครับอย่างน้อยอะไรเราจำอะไรไม่ได้ให้จำมุจะกับพิทะเราจะได้ไปไปทวนเองได้นะครับนะ เกือบจะสุดท้ายแล้วนะครับเรามาดู ตัวนี้ก็ออกสอบอีกเหมือนกันนะครับนะสกรรมธาตุนะครับ
<laughs> แล้ว
เขาก็จะถามว่าอะไรเรียกว่าสกรรมธาตุนะครับ อะไรเรียกว่าอกรรมธาตุอ้าวถ้าผมถามว่าอะไรเรียกว่าสกรรมธาตุนะ เราต้องตอบแบบมีลีลาชั้นเชิงนะครับนะ บอกว่าธาตุเหล่าใดก่อนครับอย่าอย่าเพิ่งอย่างอื่นนะบอกว่าธาตุเหล่าใดเรียกหากรรมธาตุเหล่านั้น
เรียก
เรียกว่าสกรรมธาตุยังไม่จบครับธาตุมี กรรมนะครับเราดูดีครับนะกี่ประโยคเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าประโยคนะครับ อ่าต่อไปถ้าถามว่า อะไรเรียกว่า อะ อกรรมธาตุบ้างนะ เราก็ต้องขึ้นต้นเหมือนเดิมครับธาตุอะไรครับธาตุเหล่าใดไม่ต้องเรียกหากรรมคือสิ่งอันบุคคลพึงทำธาตุเหล่านั้นเรียกว่าอกรรมธาตุยังไม่จบธาตุไม่มีกรรมธาตุมีกรรมกับธาตุไม่มีกรรมนะครับนี่คือความหมายของเขา นะ ธาตุมีกรรมน่าสงสารจังเลยนะครับนะธาตุมีกรรมนะ อ่า ธาตุมีกรรมกับธาตุหมดกรรมนะ